ติดเปลเนี่ยค่ะ มันไปไหนก็ลำบากนะคะ ลำบากทุกครั้งที่เดินทางอะไรอย่างเงี้ย ต้องขนเปลไปหรือไปที่ไหนก็หลับยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราจะใช้เปล สมมุติว่าเราจำเป็นต้องใช้เปลนะคะ ใช้ยังไงไม่ให้ลูกติดเปล อันดับแรก แนะนำว่าพี่เกณแนะนำให้ใช้เฉพาะช่วงที่ลูกหลับยากเนาะ แล้วก็เป็นรอบที่ลูกหลับยาก หรือเป็นรอบที่เราอยากให้ลูกหลับได้ดี ก็คือรอบแรกของวันนะคะ ลูกหลับแล้วนะคะ รอบเดียวเลยที่ใช้เปลเนี่ยพอนะคะ กลางคืนพยายามให้ลูกนอนเบาะ ของเขาหรือบนเตียงกับพ่อแม่ไม่ใช้เปลนะคะ กลางคืนนะคะ ฝึก นะคะ 3 คือพยายามใช้เปลแค่ช่วงวัยที่เขานอนยากๆนะคะ ควรหยุดใช้เปลก่อนที่ลูกจะเลิกยากหรือพลิกคว่ำพลิกหงายก็คือประมาณ 6 เดือนขึ้นไป 6-7 เดือนเนี่ย ไม่ควรจะใช้เปลแล้วนะคะ ใช้แค่ช่วงที่เป็นทารกที่หลับยากๆ 2เดือนกว่าๆที่น้องจะเริ่มหลับกลางวันยากเนี่ยค่ะ ที่มีปัญหาเยอะนะคะ อันนั้นนะใช้แค่นั้นพอแล้วก็เลิกให้เร็ว เพราะว่าถ้ายิ่งนานยิ่งเลิกยากนะคะ 4 ไม่อยากให้ลูกติดเปล อย่าลืมนะคะ ต้องฝึกลูกกล่อมตัวเองไปด้วยนะคะ ถึงแม้จะนอนเปลนะคะ ก็ต้องฝึกให้เขากล่อมตัวเองไปด้วยนะคะ เปลไม่ให้แกว่งตลอดเวลา คือ ยิ่งสมัยนี้มีอัตโนมัติเนาะ ก็เปิดรันยาวเลยจ้า กลายเป็นว่าลูกยิ่งติดเปลหนัก จริงๆแล้วการไขว่เนี่ยให้เคิร์มแค่ช่วงแรกพอนะคะ ให้เขาหลับเองได้ หลังจากนั้นก็คือหยุดแกว่งและให้เขาหลับบนที่นิ่งๆ จะได้ไม่เกิดการติดแกว่งนานเกินไปนะคะ แล้วก็พยายามแบบ ถ้าเป็นเด็กที่ติดเปลมากๆ ต้องนอนก่อนทุกรอบ พอหลับปุ๊บต้องอุ้มลงมานอนที่พื้นที่นอน อย่างนี้ดีกว่าที่จะปล่อยทิ้งไว้นะคะ บนเปลตลอดเวลา เมื่อกี้พูดถึงเรื่องฝึกกล่อมนะ ก็ต้องฝึกกล่อมด้วยถึงแม้นอนเปลต้องให้เขากล่อมตัวเองในเปลให้ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเลิกเปลก่อนอายุ ช่วงอายุ 6-7 เดือนที่เราควรจะเลิกเปลนะคะ ทีนี้ แล้วถ้าลูกหนูติดเปลไปแล้วค่ะพี่กัลทำยังไง นะคะ อันเนี้ยปัญหาหลักเลยนะคะ ลูกติดเปลไปแล้วทำยังไงนะคะ โอเคนะคะ มาดูกันนะคะ พี่กัลก็รวบรวมมานะคะ คือจริงๆแล้วการแก้ติดเปลที่ดีที่สุดนะ ก็คือหักดิบไปเลยค่ะ ก็คือ เลิกใช้ไปเลยค่ะ แต่พ่อแม่บางคนก็บางทีก็ใจแข็งไม่พอ หรือว่าเพื่อไม่ให้เป็นการทำร้ายจิตใจ <chuckles> ลูกแล้วก็พ่อแม่เกินไป พี่กัลก็ลองเอาวิธีการที่มันจะช่วยลดการใช้เปลต่างๆขึ้นมานะคะ ข้อแรกคือพยายามสลับที่นอน ก็คือนอนเปลมั่งไม่นอนเปลมั่ง ตั้งแต่แรกแล้วจริงๆ เพราะช่วงใกล้เลิกฝึกก็นั่นแหละ รอบไหนนอนได้ก็ไม่ต้องให้นอนเปล พยายามสลับนะคะ 2ค่ะ ก็คือเหมือนกันเมื่อกี้ที่บอกคือให้ฝึกให้ลูกกล่อมตัวเองในเปลไปพร้อมๆกับการนอนเปล สมมุติว่าลูกคุณพ่อแม่ติดเปลนะคะ แต่ว่าเราต้องพยายามให้เขากล่อมตัวเองให้ได้ ไอ้ฝึกกล่อมตัวเองนี่ทำได้ประมาณ4เดือนเลยนะ เอาผ้าเอาตุ๊กตามาให้เขาจับด้วย แล้วก็นอนเปลไปด้วย อย่างน้อยเวลาที่เขาเลิกเปลเขายังเหลือผ้าตัวนี้ให้ชินนะคะ 3คือลดแรงไขว่เปล ลดระยะเวลาไขว่เปลลงเรื่อยๆนะคะไขว่พอหลับพอนะคะ 4เมื่อลูกเริ่มหลับให้ลูกเอา อุ้มลูกออกมาวาง ให้หลับด้วยตัวเองนะคะ ก็คือเอาพอเริ่มหลับก็หยิบไม่ใช่หยิบอุ้มนะคะ มานอนเตียงได้เลยนะคะ ถ้าลูกกล่อมตัวเองได้แล้ว ตอนนี้ถ้าเขาตื่นขึ้นมาเขายังเหลือผ้าหรือมุมผ้าที่เราให้จับหรือหูตุ๊กตาที่เราให้จับเขาก็จะหลับได้เองค่ะ เขาก็อยากเหลือ1อย่างนะคะ ข้อที่5สิ่งสำคัญเวลาในการฝึกลูกนอนเปลเนี่ยต้องบอกนิดนึงว่า ต้องทำกิจวัตรประจำวันให้เหมือนเดิมทุกวันนะคะ ฝึกเขานอนเป็นเวลาทำกิจวัตรก่อนนอนนะคะและอย่าลืมนะคะก็ต้อง ให้ระยะเวลาในการลูกฝึกฝนที่จะเลิกเปลเพราะถ้าเราไม่เลือกแบบหักดิบนะคะพอลูกดูพร้อมแล้วพอลูกแบบเริ่มแบบอุ้มออกมาจากเปลแล้วอุ้มออกมาจากเปลแล้วมาวาง ยังเหลือผ้าจับและหลับได้ด้วยตัวเอง สัก 2-3 หน หยุดเลยค่ะ หยุดเปลได้เลย การเลิกเปลอย่าเลิกช่วงที่น้องไม่สบายการเลิกเปลอย่า เลิกช่วงที่น้องแบบมีพฤติกรรมถดถอยหรือว่าแบบกำลังช่วงโกสเปอร์อะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ พยายามหาจังหวะที่รู้สึกว่าช่วงเนี้ยลูกเลี้ยงง่ายการฝึกต่างๆเนี่ยถ้าลูกช่วงลูกเลี้ยงง่ายรีบฝึกเลยนะฝึกเพิด ฝึกเลิกเปอะไรอย่างเงี้ยฝึกเลิกขวดอะไรเงี้ยช่วงที่ลูกเลี้ยงง่ายๆลงไปดีเนี่ยอย่าเพิ่งแบบมัวแต่ดีใจกับโอ้ช่วงนี้ลูกฉันเลี้ยงง่ายอะไรเงี้ยเริ่มฝึกอะไรพวกนี้ได้เลยนะ เนาะ แรกก็คุยกับคนทางบ้านตกลงกับคนทางบ้านแล้วก็ตัดสินใจแน่ๆก็จัดการเลิกเปได้เลยนะคะ โอเคเนี่ยเป็นความรู้เรื่องของการติดเปเลิกเป หักดิบนะหักอะไรนะแก้ปัญหาเด็กติดเปโอเคนะคะทีนี้ กรณีที่เรายังฝึก ลูกนอนยาวไม่ได้ ฝึกนอนยาวนี่หมายถึงว่าลูกเลิกมื้อดึกนะคะคือไม่ตื่นมากินนมนานประมาณ6ชั่วโมง6ชั่วโมงคือนอนยาวนะคะลูกนอนยาวคือยังไงก่อนนะ ฝึกลูก นอนยาวคือนอนได้เกิน6ชั่วโมงนะคะต่อไปนะคะ เดี๋ยวลืมกำลังเปลี่ยนหัวข้อแล้วเดี๋ยวคุณแม่งงนะคะวันนี้จะมาเข้าสู่หัวข้อที่2ก็คือ ถ้าลูกไม่นอนยาวจะส่งผลเสียต่อสุขภาพแม่ยังไงบ้างการฝึกลูกนอนยาวคือยังไงการฝึกลูกนอนยาวคือลูกสามารถนอนได้นาน6ชั่วโมงนะคะ นอนยาวติดต่อกันนาน6ชั่วโมงไม่ตื่นมากินนมสามารถฝึกได้ตั้งแต่4เดือนขึ้นไปเลยนะคะ ควรนอนยาวได้ก่อน1ขวบ ถ้าแบบอะลุ่มอล่วยนะก่อน1ขวบแต่จริงๆแล้วควรจะนอนได้ตั้งแต่ 8-9 เดือนเลยนะคะ เพราะว่าอะไรนะคะพี่กันไม่พูดถึงวิธีการฝึกนอนยาวนะคะ ถ้าอยากดูวิธีการฝึกนอนยาวใต้โพสต์เมื่อเช้าที่พี่กันทักทายเรื่องของการฝึกนอนยาวนะคะ ไปดูเลยพี่กันแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะแต่ทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงว่าแล้วถ้าลูกไม่นอนยาวอ่ะนอกจากเกิดผลเสียต่อสุขภาพลูกน้อยแล้วนะคะ ก็คือ ยังส่งผลเสียต่อสุขภาพคุณแม่ด้วย นะคะเพราะว่าอะไรมันเป็นการอดหลับอดนอนในระยะยาวในแบบ ยาวนานต่อเนื่องคือเราอะเลี้ยงลูกใช่ป่ะ 3-4 เดือนเนี่ยโอเคมันยังพอเป็นระยะเวลาสั้นๆที่เราจะอดนอนตื่นมาปั๊มนมตื่นมาให้นมอะไรอย่างเงี้ยตอนกลางคืนเนาะพอ 4-5 เดือนไปแล้วเนี่ยเราต้อง กลับมานอนยาวแล้วค่ะเราเองอะเรานะคือควรจะเริ่มฝึกนอนยาวเราก็จะได้นอน5ชั่วโมง6ชั่วโมงติดต่อกันเหมือนลูกด้วยเพื่อสุขภาพของเราซึ่งนะคะถ้ากรณีคนที่เป็นโรคนอนไม่หลับ นะคะหรือมีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับเนี่ยของผู้ใหญ่อะค่ะ ข้อมูลนะคะคุณหมออเนกกนกศิลป์ผู้อำนวยการสถาบันโรคทรวงอกกรมการแพทย์ได้ให้ข้อมูลไว้ว่ากรณีที่ การนอนไม่หลับหรือเป็นโรคนอนไม่หลับถ้าปล่อยไว้เป็นระยะเวลานานจะส่งผลต่อสุขภาพร่างกายนะคะ1ค่ะ เพิ่มโอกาสการเป็นโรคซึมเศร้าได้มากกว่าคนปกติถึง2เท่า2ค่ะเพิ่มโอกาส เกิดโรคหัวใจขาดเลือดภาวะหัวใจวายความดันสูงไขมันสูงเบาหวานโรคอ้วน นะคะ3ค่ะ โรคนอนไม่หลับเรื้อรังยังเพิ่มโอกาสในการเกิดอุบัติเหตุ ขณะขับรถนะคะหรืออุบัติเหตุจากการทำงานก็คือคุณแม่ที่ต้องทำงานด้วยและลูกก็ยังนอนยาวไม่ได้ พี่ว่ามันอันตรายเกินไปยิ่งถ้าต้องขับรถไปทำงานไกลๆนะคะ4ค่ะก็คือเพิ่มอัตราการเสียชีวิตนั่นเองค่ะทีนี้พี่เจนก็เลยอยากให้คุณแม่นะคะ ฝึกลูกนอนยาวกันเลยค่ะ4เดือนเริ่มฝึกได้เลยนะคะสเต็ปการฝึกลูกนอนยาวไม่พูดแล้วพูดนิดนึงก็ได้ค่ะ เริ่มจากฝึกให้ลูกรู้จักกลางวันกลางคืนนะคะ ฝึกลูกกล่อมตัวเองที่ต้องฝึก แล้วก็เลิกมื้อดึกให้ได้นะคะอันนี้ทำให้ลูกนอนยาวได้นั่นเองค่ะ ต่อไปจะเป็นการตอบคำถามนะคะ จึ๊กจึ๊กคำถามแรกคำถามที่พี่กันเห็นคำถามแรกนะคะหน้ามันอาจจะเห็นไม่เหมือนกันนะคะ น้อง10เดือนโบกมือบ๊ายบายได้และตบมือแต่ไม่แบมือผิดปกติไหม กำมือตลอดเวลาผิดปกตินะคะถ้ากำมือประมาณ 2-3 เดือนประมาณเดือนที่3เนี่ยลูกจะต้องแบมือแล้วนะคะถ้ายังกำมือ อยู่นะคะคุณแม่ควรไปปรึกษาคุณหมอบ้างนะคะปรึกษาคุณหมอนะคะอ๋อมีคุณแม่ณัฐิพรบอกว่าลูกติดเปนะคะลองเอาเทคนิคพี่กันไปแก้นะคะบางคนแบบไม่อยากหักดิบนะคะ ช่วงเวลาหักดิบเนี่ยอาจจะเลือกช่วงเวลาที่แม่อยู่บ้านวันหยุดยาวอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ไม่ใช่พอแม่กลับมาทำงาน คนที่บ้านก็ให้นอนเปลอีกนี่ก็ไม่สำเร็จกันพอดีนะคะ วิตามินซีแบบเม็ดเด็กทานเยอะส่งผลต่อสุขภาพไหมก็จะขับออกมาทางปัสสาวะนะคะแต่ที่เรากังวลคือแบบเม็ดสำหรับเด็กอะบางทีมันมีความหวานค่ะคุณแม่นะคะ ตอนแรกอุ้มนอนต่อมานอนเปลแต่ตอนนี้ต้องจับรถไฟฟ้าพานอน ต้องจับรถไฟฟ้าพานอน 1.11 เดือนแล้วค่ะแก้ยากมากนะคะ ยิ่งโตยิ่งแก้ยากโดยเฉพาะวัย1ขวบเพราะว่าจะเป็นวัยที่เขาเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางแล้วค่ะมันจะยิ่งแบบบ้านแตกอะเนาะอะไรอย่างเงี้ยช่วง8เดือนอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะพอพูดถึงฝึกนอนยาวมีคอมเมนต์หนึ่งคือบางคนน่ะคือเขาก็ไม่เข้าใจว่าเฮ้ย ลูก2สัปดาห์ยังไม่นอนยาวอะไรเงี้ยคือจริงๆ เด็กนอนยาวเนี่ย1เดือนแรกเลยนะ1เดือนแรกให้ปลุกกินนมทุก3ชั่วโมงอยู่นะคะไม่ได้ให้นอนยาวค่ะ ที่ต้องรู้นะ2เดือนแล้วเนี่ยโอเคอาจจะนอนได้4ชั่วโมงนะคะ4ชั่วโมงต้องน้ำหนักดีด้วยนะเราก็อาจจะไม่ปลุกทุก3แหละปล่อยให้นอน4ชั่วโมงได้อะไรเงี้ย4เดือนเนี่ย นอนได้ 5-6 ชั่วโมงแล้วนะคะติดกันนะคะ ถ้าเพิ่งเกิดและเกิดไม่ต้องเครียดนะนอนตื่น1ชั่วโมงเป็นเรื่องปกตินะคะ จับรถไฟฟ้าพานอน พี่ไม่แน่ใจว่า เขาอาจจะกล่อมตัวเองด้วยรถไฟฟ้าหรือเปล่ารถไฟฟ้าพานอนเนี่ยพี่นึกภาพไม่ออกมันเป็นแบบไหนเนาะมันสั่นๆอะไรงี้ไหม ถ้าอย่างเงี้ยแล้วเขาก็หลับต่อเองได้อะแล้วนอนบนที่นอนอะโอเคอะค่ะแม่นะคะ 1.4 ปียังไม่เรียกพ่อแม่ยังไม่พูดมีออกเสียงแม่ๆอาๆปาๆพูดคำไม่มีความหมายแบบนี้น้องช้าไหมน้องงดจอ 100% จริงๆแล้วมันควรจะ1คำ2คำบ้างแล้วนะคะสำหรับ1ปี4เดือนนะคะ ทีนี้งดจอแล้วดีค่ะคุณแม่เรากระตุ้นไหม ตุ้นให้เขาแบบพูดอะให้อันไหนเรียกแม่ก่อนซิฉันจะให้อุ้มอะแม่ก่อนอะไรอย่างงี้อุ้มก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างหนึ่งคือเราอะ บางทีเลี้ยงลูกคนเดียวไม่เคยพูดกับใครเลยนะวันๆหนึ่งฉันก็เลี้ยงแต่ลูก ทำให้ไม่เคยเรียกใครเลยหรือคุยกับใครเลยแม่นะหมายถึงแม่ลูกก็ไม่เคยได้ยินเสียงแม่คุยหรือเรียกใครเลยอย่างเงี้ยค่ะน้องก็ไม่ค่อยพูดนะคะ ต่างกับบ้านที่สมมุติว่า แม่เนี่ยเรียกชื่อพี่บ่อยๆเรียกชื่อหมาบ่อยๆหรือเรียกพ่อพ่อบ่อยๆอย่างเงี้ยบางคนเด็กบางคนเนี่ยพูดเรียกพ่อก่อนเรียกแม่เพราะว่าแม่ก็เรียกพ่อเอาไอ้นั่นหน่อยสิพ่ออย่างงู้นอย่างงี้พ่ออย่างงั้นอย่างงี้อย่างเงี้ยค่ะลูกเขาก็จะพูดตามนะคะหรือว่า เรียกชื่อพี่ น้องเฟรมน้องเฟรมอย่างงู้นอย่างงี้คือเรียกไปกลายเป็นว่าคนเล็กจะเรียกเฟรมเฟรมอะไรอย่างเงี้ยก่อนเรียกชื่อคนอื่นอะไรอย่างงี้ลองดูซิว่า บ้านเราเป็นแบบลักษณะนั้นไหมถ้าบอกน้องแม่จำเป็นต้องเลี้ยงลูกอยู่บ้านคนเดียวก็พยายามพูดกับเขาเยอะๆแล้วกันไม่มีคนอื่นก็คือพูดกับลูกนี่แหละเดี๋ยวแม่จะทำไอ้นั่นเดี๋ยวแม่จะทำไอ้นี่เดี๋ยวเรามาอาบน้ำกันเดี๋ยวเรามากินข้าวกันแล้วก็อ่านนิทานค่ะ ชี้ให้แล้วก็พาลูกเดินเล่นชี้ให้ดูนู่นดูนี่หมาหมูหมากาไก่ต่างๆเนี่ยค่ะต้นไม้เพื่อให้เขาเรียนรู้คำศัพท์ให้มากที่สุดนะคะ ถ้าแก้แล้วเดือนนึงไม่พูดเป็นคำๆอย่างเงี้ยก็ ลองไปปรึกษาคุณหมอดูนะคะ คุณแม่บอกว่าเหนื่อยตอนนี้สบายตอนหน้านะคะ อ้าวหายไปไหนแหละ จึ๊กจึ๊กเหนื่อยตอนนี้สบายตอนหน้าค่ะใช้เปลแล้วก็ต้องมาเลิกเปลอีกอุ้มเดินจนปวดแขนกันไปเลย เปอุ้มค่ะแม่เปอุ้ม <laughs> ไม่มีเปเรามีเปอุ้มนะ <laughs> เทคนิคนะถ้าอยากให้ลูกกล่อมตัวเองเป็นเร็วๆนะ วางลูกก่อนลูกหลับสนิทแล้วก็หยิบยื่นสิ่งของกล่อมตัวเองให้เขานะคะ มีคุณแม่มาปรึกษาพี่กันเหมือนกันว่าลูกอ่ะ ตื่นมา คุณแม่ พานอนใช่เปล่าคะหลับแล้วชอบตื่นมาร้องแบบหลับหูหลับตา ไม่ได้ว่าหิวหรือว่าอะไรนะแต่ชอบตื่นมาร้องแล้วหลับหูหลับตาแม่ต้องอุ้มกล่อมเหมือนตอนก่อนนอนแล้วก็วางใหม่อย่างเงี้ยค่ะ คุณแม่ปรึกษาเนาะคำแนะนำของพี่กันก็คือว่ากรณีอย่างเงี้ย อาจจะเป็นเพราะน้องติดการกล่อมก่อนที่เขาจะหลับค่ะ ยังไงคือเขาอาจจะรับรู้ว่าก่อนนอนเนี่ยเขาอยู่บนอกแม่แล้วเขาก็โดนแขว่ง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 จากคุณแม่ พอหลับสนิทคุณแม่ถึงวาง พอตื่นมาอ้าวฉันไม่ได้อยู่อกแม่แล้วแล้วฉันไม่ถูกแขว่งแล้วก็เลยร้องคุณแม่เลยต้องทำแบบนี้อีกวิธีการแก้ของพี่กันคือให้วางลูกก่อนที่เขาจะหลับสนิทลงบนเตียงค่ะ นะคะลองแก้กันดูถ้ามีปัญหาแบบนี้นะ1ขวบแล้วชอบตื่นร้องกลางคืนทำไงดีคะ คุณแม่นกน้อยคุณแม่นกน้อยต้องลองดูว่าเขาอะ ร้องเพราะ อะไรค่ะ ร้องเพราะหิวร้องเพราะกล่อมตัวเองไม่เป็น หรือเปล่า หรือร้องเพราะติดกันกล่อมเหมือนเมื่อกี้ที่พี่กันเล่าให้ฟัง ถ้าร้องเพราะหิวถ้าตื่นมาแล้วเขาต้องกินนมหมดเป็นขวดๆอย่างนั้นนะอาจจะหิวต้องพิจารณาช่วงกลางวันว่ากินพอไหมมื้อเย็นกินพอไหมนะคะก่อนนอนกินพอไหม ถ้าตื่นมาแล้วมีอาการอย่างที่พี่กันบอกติดกันกล่อมถ้าตื่นมา แบบกล่อมตัวเองไม่ได้แล้วหลับตัวเองไม่ได้ก็เลยร้องนะคะก็ต้องให้ฝึกกล่อมตัวเองวิธีการแก้นะคะ หรือตื่นมาเพราะว่าไม่เห็นพ่อแม่แล้วร้องก็คืออาจจะเกิดในเด็กที่กลัวการแยกจากกลางวันคือจะติดแม่มากๆแล้วตื่นมามันมืดมองไม่เห็นใครก็แก้ด้วยกันแบบอาจจะมีไฟสลัวๆในห้องแง้มม่านนิดนึงให้พ่อเห็นแม่นะคะ ลูก4เดือนไอมีเสมหะเพิ่งไปดูดเสมหะทางปากจมูกมาได้2วัน นะคะมีอะไรช่วยให้หายไวไหมนะคะ ไอมีเสมหะเพิ่งไปดูดเสมหะทางปากจมูกมา มีอะไรให้ช่วยหายไวไหม เสมหะเนี่ยถ้าเราไม่เอาออกอ่ะมันถ้ามีการกลืนเนี่ยมันก็จะไป ออกมากับอุจจาระเนาะวิธีการคือเราก็ต้องคอยให้นมให้น้ำของเด็ก4เดือนก็คือให้นมจิบให้เสมหะมันอ่อนนุ่มแล้ว ก็ลงสู่กระเพาะอาหารไปนะคะ ทีนี้ไม่แน่ใจว่าไอแล้วมีเสมหะเนี่ย สัมพันธ์กับการมีน้ำมูกด้วยหรือเปล่าก็ต้องดูก็ต้องล้างจมูกดูดน้ำมูกอะไรอย่างเงี้ยเสมหะมันจะน้อยนะคะแต่ส่วนเสมหะที่อยู่ที่คอเนี่ยเราสามารถใช้เป็นตัวดูดเสมหะธรรมดาได้ไม่ต้องไปดูดเสมหะที่โรงพยาบาลที่ดูดลงไปข้างในนะคะ1ขวบ9เดือนกินนมกล่องวันละ1ไม่ถึงกล่องเป็นอะไรไหม นมกล่องกินเพื่อให้ได้แคลเซียม อาหารหลักหรือสารอาหารต่างๆที่จำเป็นต่อร่างกายส่วนใหญ่แล้วเราจะได้จากข้าว3มื้อ ถ้าลูกกินนมกล่องแค่1กล่องเด็กปกติให้กินแค่ขวบนึงกิน 2-3 กล่องพอนะคะถ้ากิน1กล่องหรือไม่ถึง1กล่องแม่ก็ต้องไปเสริมแคลเซียมให้กับเขา เสริมในรูปของอาหารค่ะ โยเกิร์ตค่ะชีสค่ะเป็นแคลเซียมสูงนะคะเทียบเท่ากับนมนะคะ ลูก4เดือนไม่นอนเปลนอนที่นอนกินนมหลับเองได้แต่น้องสะดุ้งตื่นบ่อยมาก สะดุ้งตื่นแล้วหลับต่อไหมต้องบอกว่า ดีแล้วที่ไม่นอนเปลก็โอเคไม่เป็นไรไม่ต้องไปแบบโอ๊ยลูกฉันไม่นอนเปลต้องไปฝึกนอนเปลอะไรเงี้ยไม่ใช่ สะดุ้งตื่นต้องดู1เสียงมันมีเสียงรบกวนหรือเปล่านะ บางทีอะ เราให้ลูกนอนในสิ่งแวดล้อมที่เงียบมากๆก็ไม่ดีอย่างหนึ่งเวลาที่ใครทำเสียงดังๆหรือว่าเสียงนู่นนี่นิดไหนเขาก็จะสะดุ้งตื่นนะคะ พี่เคยแนะนำเรื่องของการนอนให้นอนในสิ่งแวดล้อมที่อาจจะมีเสียงปกตินี่แหละสมมุติว่าบ้านเป็น ริมถนนมีเสียงรถเสียงอะไรวิ่งไปผ่านมาตลอดอย่างเงี้ยค่ะก็ให้นอนอย่างนั้นนะไม่ต้องพยายามทำให้เสียงเบาสงบนะคะ เขาก็จะได้ชินอย่างนี้อยู่แล้วชินกับเสียงที่ได้ยินนะคะ หรือเปิดเพลงคลอถ้าสะดุ้งเพราะเสียงดังนะหรือว่าเสียงแทรกอย่างอื่นก็อาจจะเปิดเพลงคลอไว้ตลอดเวลากล่อมให้เขาหลับแล้วก็ได้ยินเสียงเพลงนี้ตลอด นะคะ สะดุ้งต้องบอกว่าในเด็กอะค่ะเขาจะมีวงจรการนอนนะคะ ช่วงหลับฝันกับหลับลึกเนี่ยสลับกันถี่กว่าผู้ใหญ่ก็เขาเหมือนจะตื่นแต่จริงๆแล้วเขาหลับต่อได้ก็ไม่เป็นไรนะ คุณแม่ตาต้าบอกว่ากลางวันก็นอนเปลกลางคืนก็นอนเปลไม่ได้คือจริงๆแล้วกลางคืนพยายามอย่าให้นอนเปลนะคะ ยาสีฟันโคโดโมกสามารถแปรงแห้งได้ไหมแปรงได้ค่ะ คือจริงๆแล้วยาสีฟันอะ แปรงแห้งเนี่ยมันแปรงได้ ทั้งนั้นแหละนะคะ แต่ที่เราต้องเลือกนิดนึงในเด็กเนี่ย เพราะว่าการแปรงแห้งมันไม่มีน้ำ ถ้าเป็นรสซ่านะคะ รสซ่ารสเผ็ดเกินไป มันจะระคายเคืองปากน้อง เราต้องพยายามเลือกยาสีฟันแปรงแห้งที่แบบ ไม่ค่อยซ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลูกติดเปนะ เมื่อกี้กันบอกแล้วเนาะ ลูก5เดือนไอมีเสมหะเยอะไม่มีไข้นะคะ ต้องดูว่า มีน้ำมูกไหม มันสัมพันธ์กันนะคะ น้องไปฉีดวัคซีน4เดือนมาค่ะ กลางวันนอนปกติ แต่พอดึกมาร้องไห้งอแงหนักมาก เข้านอน2ทุ่มตื่น4ทุ่ม จึ๊กจึ๊กหายไป นอนทีตี 2ปกติไหมคะ รอบมือยังไงดี กรณีที่ลูกอะไปฉีดวัคซีนมาเป็นไปได้อยู่แล้วที่1เขาจะนอนงอแงมากขึ้นนะคะ ไม่ค่อยสบายตัว เพราะเกิดจากการไม่สบายตัวนะคะ กินน้อยลงได้นะคะ ก็ให้เวลาเขาหน่อยนะคะ 3-4 วันนะคะ 5 เดือนกลางคืนสามารถนอนพื้นหลับเองได้ แต่กลางวันต้องนอนเปลฝึกยังไงดี ก็ฝึกเมื่อกี้พี่กันบอกแล้วเนาะ น้อง1เดือนกว่าไม่ยอมนอนเบาะค่ะ โอ้ เดือนกว่าติดเปลแล้วเหรอคะ คุณแม่นัท จริงๆแล้วถ้าให้เลือกระหว่างอุ้มกับติดเปล ติดอุ้มกับติดเปล นี่โดยส่วนตัวนะ พี่กันเลือกติดอุ้ม ติดอุ้มใช้เปช่วย เปอุ้มช่วยได้ ติดอุ้มเวลาไปไหนแบบแม่ไม่ต้องขนเปไปค่ะ นะคะ อันนี้พี่กันเลือกนะ และการติดอุ้ม อุ้มกอดบอกรักเป็นสิ่งที่พ่อแม่ต้องทำกับลูกอยู่แล้ว เขาจะรู้สึกอบอุ่นน่ะ เปมันเหมือนเป็นตัวช่วยกรณีที่เราไม่มีเวลามากๆหรือเปล่า พี่มองนะ คือเราอยากจะทำอะไรก็หลายอย่างเนาะ เลยทำให้เราต้องเอาลูกไว้ในเปค่ะ บางคนเอาลูกไว้ในเปจนหัวแบนเลยนะคะ เพราะว่าเหมือนลูกเลี้ยงง่าย เอาใส่เปหลับ ใส่เปหลับอย่างนี้นะคะ สังเกตว่าบางคนน่ะเด็กงอแง เด็กเป็นเด็กเลี้ยงยาก เด็กงอแง เด็กคนนั้นจะหัวสวยนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แม่อุ้ม พอแม่อุ้มปุ๊บ มันก็จะเป็นลักษณะแบบหัวทุยนะคะ อุ้มหลับอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้นอนแบบราบตลอดอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าให้เลือกได้นะ พี่กันเลือกติดอุ้ม ถ้าพี่กันจะทำอะไรให้ลูกหลับ พี่เลือกอุ้มนะคะ ซึ่งลูกพี่อะที่แบบนอนเตียงเงี้ย เขาก็ไม่ติดนะ เขาแค่หลับรอบแรก สุดท้ายตอนหลังมาเขาก็ ติดอุ้มค่ะ ก็คืออุ้มหลับอยู่ดีนะคะ ก่อนหน้านี้เด็กในบ้านป่วยแต่ลูกสาวไม่มีอาการอะไรเลย แค่ตัวรุมๆค่ะ 3 วันนะคะ อุณหภูมิ 36.5 หลังจากนั้นมี ผื่นขึ้นตุ่มขึ้นทั้งตัว หมอบอกว่าสาไข้แต่น้องไม่ได้เป็นไข้เลย แม่งงมากนะคะ แต่ตัวรุมๆนะคะ แต่ถ้าสระไข้เนี่ยแม่จิตการุณก็ประมาณ24ชั่วโมงนะคะไอ้ผื่นมันก็จะลดลงนะคะก็ถ้าตามนั้นก็โอเคไม่ต้องคิดมากค่ะ แต่ว่าตัวรุมๆคำว่าตัวรุมมันก็อาจจะอุณหภูมิสูงขึ้นเนอะแต่มันไม่ได้อาจจะไม่ค่อยสูงน้องอาจจะมีภูมิ ในเชื้อโรคนั้นอยู่แล้วด้วยนะคะในเชื้อตัวนั้นนะคะ2 เดือน 9 วันมีผื่นที่ อักเสบที่คอสมควรพบแพทย์ไหมถ้าผื่นคันเยิ้ม ไปพบแพทย์เพราะมันติดเชื้อนะคะ2 เดือนกล่อมนอนพอวางแล้วตื่นทำยังไงดีนะคะลองวางก่อนที่ลูกจะหลับ วัคซีน IPD จำเป็นต้องฉีดไหมถ้ามีเงินพอฉีดได้ให้ฉีดนะคะ ถ้าลูกอยู่กับคนหมู่มากมีพี่มีน้องไปโรงเรียนมีพี่ไปโรงเรียนไม่ใช่มีน้องไปโรงเรียนมีพี่ไปโรงเรียนอยู่คนหมู่มาก คนในบ้านเยอะแยะนะคะพาไปเล่นข้างบ้านอีกอะไรอีกเงี้ยก็ฉีดหรือว่าเป็นถ้าเด็กไปเนิร์สยิ่งต้องฉีดใหญ่เลยนะคะ เนี่ยพี่แกนข้ามคำถามลูก6 เดือน 20 วัน ยังดื่ม ยังตื่นกินนมทุก4 ชั่วโมงอยู่เลยค่ะพี่กันเนี่ยก็ ลองดึงเวลาสิดึงเวลาแล้วมื้อนั้นมื้อก่อนหน้าอาจจะต้องเพิ่มปริมาณนมให้มากขึ้นนะคะ น้อง2 ขวบอ้วกเบื่ออาหารแต่ร่าเริงปกติเป็นอะไรไหมถ้าเป็นทุกมื้อลองไปตรวจดูนะบางทีการเบื่ออาหารเนี่ยมันมาจากการที่ลูกขาดสารอาหารด้วย ที่เรากังวลนะคะซึ่งตอนนี้เขาอาจจะยังไม่ได้แสดงอาการอย่างอื่นนะคะ2 ขวบกานิดๆเป็นแผลเป็นทำไงดีคะเต็มขาเต็มแขนเลย เดี๋ยวนี้มันมีพวกครีมต่างๆนะคะช่วยลด แผลเป็นนะคะ เกานิดๆหน่อยๆเป็นแผลเป็นทำยังไงดีก็พยายาม ให้ทาบำรุงผิว ที่มันชุ่มชื้นตลอดเวลา ทาครีมที่ช่วยลดอาการคันนะคะบริเวณที่น้องเกานะคะหรือเป็นผื่นบ่อยๆหรือกันบ่อยๆเช่นข้อพับแขนขาอะไรอย่างเงี้ย พี่เนี่ยลูก9 ขวบพี่จะบอกว่า น้องจินนา เผลอไม่ได้เลยค่ะ คันตลอด <chuckles> เผลอคือยังไงคือลูกอาบน้ำแต่งตัวเองแล้วทาครีมเองแล้วเมื่อไหร่ที่เขาแบบอาบน้ำแล้วทาครีมแบบเร็วๆแบบเด็กอะเนาะเราก็ไปบอกเขาไม่ได้ว่าโบ๊ะโบ๊ะหนาๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็วันไหนเขารีบเขาก็ทาน้อยเขาก็จะมีอาการคันทันทีเขาก็รู้ตัวนะคะ พอพี่กัน บอกเขาทีนึงพอมีอาการคันเป็นแผลทีนึงพี่ก็จะบอกว่าเนี่ยทาครีมไม่ดีใช่ไหมอ่ะเขาก็จะไปทาพยายามทาดีสักทีนึงพอเผลอวันไหนรีบอีกก็ทาน้อยอีกอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอย่างเงี้ยตลอดเลยค่ะคือดังนั้นค่ะของคุณแม่พี่กันก็เน้นว่าให้ทาครีมบำรุงผิวให้ดีๆให้ผิวชุ่มชื้นมันจะช่วยลดการระคายเคืองหรือคันง่าย ส่วนตำแหน่งที่คันบ่อยๆก็เป็นทาตัวครีมพวกลดคันต่างๆนะคะโอ้ยทุกวันนี้ลูกพี่นะปัญหาผิวนี่เยอะมากแผลเกิดขึ้นตลอดเวลาเพราะว่าเผลอไม่ได้บางทียิ่งโตแล้วมันไปบังคับเขายากนะคะ บังคับบางทีเขาก็เกา เกาไปโรงเรียนนั่งเพลินเกาเป็นแผลกลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงนี้กำลังเป็นแผลเหมือนกันน้องจินนา4 เดือนจะเข้า5 เดือนกลางวันนอนแค่ครึ่งชั่วโมงปกติไหมน้อยไปค่ะ4 เดือนก็คือนอน ควรจะนอนอย่างน้อย2 รอบอย่างน้อย2 รอบ3 เดือนตื่นบ่อยมากค่ะพี่การมีน้ำมูกเป็นเดือนแล้วไม่หายลองดูว่า มีน้ำมูกจากอากาศ คือฝุ่นน่ะมันเยอะมากเลยนะตอนเนี้ย ธรรมดาถ้าไม่ช่วงไม่มีฝุ่นน่ะเวลาเปิดเครื่องอากาศกรองอากาศแล้วสตาร์ทเนี่ยบ้านพี่มันจะขึ้น001ช่วงไหนฝุ่นเยอะมันขึ้น020เลยนะคะแล้วไฟมันจะลงคือนานมากนะคะ เครื่องกรองอากาศช่วยได้นะพวกแพ้ฝุ่นแพ้อะไรอย่างเงี้ยคือจะบอกว่าบางทีมันมาจากสิ่งแวดล้อมหรือการระคายเคืองการแพ้ต่างๆค่ะทำให้น้ำมูกไม่หายเนาะ ลองดูและลองปรับนะคะ โอเคนะคะวันนี้ก็ขอบคุณทุกการไลค์การแชร์เจอกันใหม่นะคะกับความรู้ดีๆหน้าเพจพี่กันนะคะช่วงนี้พี่อาจจะมีคอนเทนต์เรื่องของแชร์ประสบการณ์เลี้ยงลูกเนาะเพราะอยากให้ ลูกเพจเราต้องเติบโตไปเรื่อยๆลูกก็โตกันไปเรื่อยๆนะคะก็จะได้ follow พี่กันต่อไปเนาะมีความรู้ดีๆของพี่กันเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกพี่กันก็จะที่คิดว่ามันโอเคพี่กันก็จะมาแชร์ให้กับคุณพ่อคุณแม่หน้าเพจนะคะวันนี้พี่กันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ